คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ปราบรื่นชื่นชมครับ ดูนะครับดูความสวยงามนะครับ
ว่าเป็นหยังดอก หางเครื่องหางเครื่องนะครับ
อันนี้เบาๆก่อนนะครับเบาๆก่อนไปเรื่อยค่อยๆค่อยๆดังขึ้นสีสดใสขึ้นนะครับ เอาเฮ้ยเอาจริงตัวบัง <laughs> สวยงาม อีสานเรียกว่าบ้องไฟตะไลนะครับท่านที่อยู่ทางภาคกลางนะครับบ้องไฟตะไล นะครับ ถ้ามีติ้วติ้วติ้วเนี่ยเป็นบ้องไฟอีตือนะครับ
ท่านอาจารย์วิรชัย ที่โดดลมนั้นนะครับเด้อเบิ่งนะครับมีลมน้ำเด
ครับผมครับอันนี้ตะไลนะครับ ตะไลเล็กเขาก็เรียกตะไลมือเขาก็เรียกแล้วแต่ท้องถิ่นนะครับ สีสันสวยงาม
ช่างวัด จากบ้านกูกาสิงห์นะครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มาซอยงาน นะครับมื้อนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือ ให้หางเครื่องจักบาทนะครับพี่น้อง
เห็นว่าพร้อมแล้วเชิญครับในช่างไฟ10 ล้าน เทพเวลาเป็นผู้สร้าง
สุดยอดโอ้โห
นะครับ บั้งไฟท่านรัฐมนตรี
นี่ล่ะบุญวาสนา
เอ้ยครับคุณนะ
ท่านพ่อเก่งอีหลีบ่ได้เป็น
หนึ่งบาทบั้งไฟน้อย
นะครับ
เท่าที่ท่านมีประสบการณ์มากๆบั้งไฟ10 ล้านเท่าที่ผ่านมาเวลาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เริ่มใส่ปลายนะครับ ปลายหาง เตรียม
บั้งไฟล้าน การบอกของคุณแม่อารมณ์พรหมลี เบิกฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์ ปลอดภัย3 2 1ไป อยู่กว่าล้านนะครับ
ที่เอ้ยเบิ่งเด้อหลายเบิ่ง
ไว้เด้อบัดโคกสว่างบ่บาดเป็นอยู่บ่ปลอดภัยเด้อปลอดภัย
ท่านกะทิ
ลำดาบแล้ว
ครับผม
ลำดาบรุนแรง
ขณะนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ อ๋อขอลืมก่อนแถวท่านกะทิ
อัน เล่าไปว่างันเล่าว่าถือเรียงแล้ววันที่หนึ่ง งวดต่อไปนะโอนไหนผู้กองมาแล้ว
นางสาวชุติมาใช่ไหมครับ ชุติมาเนตรวงศ์
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ครับผม เปิดเลย
แจ้งเวลาบั้งไฟล้านครับของคุณแม่
เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่1หมายเลข30ของคุณครูฉัตรกมลกุดหอมโรงเรียนนาชมดอนกลาง มอบให้ทางด้านค่ายเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
เพื่อนว่าบังไฟกับไปทั้งบ้านเจ้าของนะครับ บ้านทาสะอาดบ้านหน้า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องทั้งบ้านทาสะอาดเฮ้าทั้งดอนเจริญนะครับ ของ
พี่เอ้ยเบิ่งเด้อล่ะเด้อ
มงคุณ นะครับเห็นธงเขียวขึ้นสำหรับฐานที่สาม
ครับ
ฐานที่สามตกแต่งเสร็จหรือยังครับ
อันเจ้านายหันหน้าเข้าสู่ฐานที่สองเด้อท่านฐานที่สามนะครับประธานก็ลงมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับ
รอแป๊บเดียว
รอได้
รอได้นะครับ โอ้
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สอง นะครับรอเสียแดงกันแป๊บเดียว น้องๆนี่ถอยมาท่านผู้กองเสียแดงเสียดำอยู่คู่แรกนี่
หมูหลูกหมูหลานไม่ถอยออกมานะครับ
เอาสิแล้วผมบอกเข้าใจว่า
เยาวชนไหนเยาวชนแหม
อยู่ตั้งคู่กับสูงอยู่แล้วไหมยังไม่ยืนอีกอยู่บัดบังพื้นเบิ้ลนี่คิดจะไหนนอนนี่
ครับท่านอาจารย์ปล่อยเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สอง หมายเลข53ของคุณครูสุภัทรามงคล ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทอรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์3 2 1ไป บั้งไฟเดียหลังเด้อ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ 4 หมายเลข 21 ของคุณยุว บุดี บุญประคอง สกลการช่าง ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1 ไป สกล โก้ สกล โก้
ลำแล้วเรียบร้อย
ติดบ่นี่ ท่านผู้กอง
คนไกลบ้าน
แก้ไขครับแก้ไขด้วยความเคารพค่ายเทพพนมเอาต่อ
หลบนะสถานที่หลบนะครับ
11 เป็นบั้งไฟแสนของคุณพานิพักษ์เจริญสุขมอบหมายให้ทางด้านพิกุลทองเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป พิกุลทอง
ญี่ปุ่นทองไป
ไป
บ่ไปวะ แก้ไขแก้ไขท่านพิกุลทอง
แก้ไขแก้ไข
เราจะเป็นผู้สร้างสรรค์ฐานที่หนึ่งหลบก่อนนะครับ อย่าเป่าหลายผมก็ตกใจเนาะ
ให้นับคะแนนหัวหน้าให้นับก่อน
ผมอยากเป็นที่ไกลเลยนะ
บั้งไฟที่ฐานจุดที่3ครับของคุณพานิพักษ์ครับพร้อมพิกุลทอง3 2 1 ไป
หมายเลข 51 ของนสจำปา นางสาวจำปานัดดา พร้อมพี่น้องลูกหลานแม่นี่พ่อน่วย บ้านไทยสมบูรณ์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1 ไป ท่านกะทิบังเดอร์เดี๋ยวหลัง
เป็นผู้สร้างสรรค์มงคลรัตน์อัตชีวะนำถวาย 3 2 1 ไป
ดูนะครับ
3 5 3 3 ฐานที่5มีความพร้อมนะครับเป็นบั้งไฟของคุณตรียพร ถ้าอาจจะต้องขออภัยนะครับพานะนะครับคุณอุไรมีแววนะครับคุณครูอุไรมีแววอันนี้ เพื่อนนะครับ ฐานที่4ต้องขออภัยนะครับขณะนี้หมอกควันเยอะผมมองไม่เห็น นะครับเป็นบั้งไฟฐานที่5หมายเลข533ตานะ คุณอุไรมีแวว พร้อม3 2 1ไป
อันนี้เป็นบั้งไฟตำรวจด้วยครับเด้อบั้งไฟตำรวจ
พระมหาไผ่ คุณกัลยาระหง นำมาถวาย คุณกัลยาระหงนำมาถวายทุกที่ปลอดภัย3 2 1ไป พี่น้องครับบั้งไฟโยกก่อนเวลา
แก้วเหล่ายุง มาจากจังหวัดชลบุรีถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเหตุเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป go พี่น้องทั้งดอนละคูเด้อ
ข้อมูลฐาน2ครับข้อมูลฐาน2
พี่น้องทั้งดอนละ
เด้อหมายเลข15เป็นบั้งไฟแสนของค่ายสากลการช่าง คุณไอรดาสงคราม คุณไอรดาสงครามเป็นผู้นำมาถวาย ทุกที่ปลอดภัย3 2 1ไป
เป็นบั้งไฟหลุดเทียนนี่อาจารย์บั้งไฟหลุดเทียนเบิ้งเด้อครับเด้อมันหลุดเทียน
ระวังนะครับเด้อ ดูดไปแรกๆได้บอก
ขออนุญาต ไปจี้ไว้จี้ไว้โอ้ยเอาแก้ไขครับบอยพนมไพรแก้ไข
ฐานที่1ดึงขึ้นได้ครับผมฐานสองจมูกจุดนะครับ
หมุนอย่างเดียวบอยหมุนอย่างเดียว
บอยพนมไพรเป็นคนมักมวนมักฟ้อนมักล่ำมักร้องเพลง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ พอยายเอดนะครับพอยายเอดอำเภอนาเยียนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมหามูอยู่กองอำนวยการเด้อนะครับมหามูอยู่กองอำนวยการมูสิครับบ้านแล้วพ่อยายเอดอำเภอนาเยียที่ฐานจุดที่3นะครับฐานจุดที่ 3
ฐานที่ 4อย่าพึ่งนะครับท่านอาจารย์ขออนุญาตครับ
ครับผมฐาน4ขยับเลยครับขยับเลยนะครับขยับเลยนะครับ
อย่าเพิ่งดึงขึ้นครับ ให้โอกาสฐาน3ด้วย
ครับพร้อมนะครับโอเคไหม เฝ้าล็อกเฝ้าให้มันแล้วครับ เพราะว่าเป็นบอกไฟล้านนะครับนั่น <laughs>
ฐานสามฐานสาม
ขยับ ครับผมฐานสี่ขยับเลยนะครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่3หมายเลข19ของคุณขวัญไทยโทมี มอบหมายทางด้านหลานเจ้าปู่ดอนเสาหงเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
ทุกฐานหยุดก่อน ทุกฐานหยุดก่อนเพราะว่ามันตรงกับกองอำนวยการ ทุกฐานหยุดก่อน
หลบก่อนครับด้วยความเคารพเจ้านายไง นะครับ
ตาเซียนบ้านหนองข้องว่าปีให้ไปหา มูนายูลาลูกชิ้นนายหั่งเพ่งฐานที่ซีดวนจากจ้าโจ พญาเซียนไปหาจ้าโจเยอะยูลาลูกชิ้นเนอะ
ฐานที่1ครับอาจารย์ครับนำมือ52ครับผม
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่หนึ่งครับ
ฐานที่สองหลบก่อนได้ไหมครับฐานที่สองอย่าเพิ่งดึงนะครับฐานที่สอง
ฐานที่สอง
หลบก่อนนะครับ โอเคขอบคุณครับ ฐานที่สองหลบก่อน มีที่หลบไหมล่ะ
มีครับมี
จะจุดบ้องไฟฐานที่หนึ่งหมายเลข52เป็นบ้องไฟของ น่าจะเป็นนักเรียนนายสิบนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าอ่านผิดนะครับน
นายสุภวิทย์
นส
พนมกุลครับ
สุภวิทย์พนมกุล นักเรียน
ผมมีเลยครับผมมีนักเรียนให้เทพเวลา
ที่ 3ร้อยเสือโคร่ง โรงเรียนนายสิบทหารบกตำบลหนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มอบหมายให้เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ ฐานที่สองปลอดภัยนะ3 2 1ไป
ฐานที่หนึ่งหมายเลข 45 ของคุณสมบัติหาริโน ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1 ไป Go Go
ภาษาเขมรว่าโต้โต้
บ่คือแล้วแก้ไขแก้ไขอ้ายแก้ไข
Go
ฐานที่สองครับฐานที่สองครับเห็นมีความพร้อมเป็นบั้งไฟแสนเบอร์ฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์ ฐานที่สองนะครับเบอร์22คุณอัศดางเปลื้องทุก เบอร์ฟ้านครแกสร้างสรรค์ฐานที่สามลงก่อนนะครับ3 2 1ไป
ประชาสัมพันธ์นะครับฐานที่ 3ฐานที่3
หลายแบบ ขอให้นายแพทย์สายพุทธชาติได้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้ ทุกที่ ปลอดภัย 3 2 1 ไป
ไปใช่ไปโอ้
มิดอิงติง
เอาให้แน่นอนนะครับจะแก้ไขหรือว่าจะช็อตใหม่ครับ
ท่านบ่เป็นหยัง โอ้ขออนุญาตท่าน
แต่เรื่องว่า ขอเชิญท่านวุฒิชัยอาจารย์จักรเชิญครับ
ที่เบิ่งเด้อที่
ครับผม ก่อนล่ำตังหวายไปแล้วละ ย้อนห่างๆ
ท่านอาจารย์ครับ ขออนุญาตนะครับ
ปลอดภัยนะ2 1ไป บังไฟล้านนะครับเดี๋ยวบังไฟล้าน2 1ไป เวลาเด้อของคุณ ปีสาคุณศรีนวลปิยคุณเนาะปิยคุณศรีนวล เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์บั้งไฟล้านบ้างนี้3 2 1ไป เสียงดังฟังชัด และก็มัก
ท่านอาจารย์ครับฐานที่5นะครับ number 571ครับ
ครับชัดเจนครับชัดเจนถูกต้อง เป็นบั้งไฟ 50,000 ใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้อง
เป็นบ้องไฟของพระอาจารย์ไก่พรศักดิ์เตชะธรรมโมหมายเลข35เบิกฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ ถ้าบ้องไฟประดับจุดครบแล้วจุดได้เลยนะครับ ระวังเด้อระวังเด้อผมไฟประดับนี่หางเลยเด้อ ตะกี้ตก นิดหน่อยนะครับว่ากับบอกอาจจะไล่ประเด็นดอกแก้มกันต้องระวังด้วยกัน
สวดให้ อาจารย์ไก่ไปแล้วเด้อครับเด้ออาจารย์ไก่
ไป go
แก้ไข ไอ้บุญเพ่ง
เป็นบั้งไฟล้านเด้อ คนละพี่น้องทั้งกุดแขกกุดแค้นทั้งดอนละคุนะครับพี่น้องที่อยู่ทั้งพุ่นฐานที่3หมายเลข
Number 22ครับอาจารย์
number 22ของคุณ
นางสาวณัฐ
นางสาวณัฐ
พัฒโทมี